สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจของ Isuzu MahanakornMAH สาขามหาชัยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับตาลนะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่อน้องอุ้มนะคะหน้าที่CR ลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าก่อนออกรถเนี่ยนะคะ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องอุ้มจะมาอธิบายแล้วก็แนะนำข้อมูลต่างๆให้นะคะ เล่มสมุดรับประกันนะคะ ก็จะเป็นแฟ้มดำแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ แจ้งเกี่ยวกับเลขเครื่องยนต์นะคะ อันนี้เป็นเลขตัวถังนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นมีเอกสารหลายอย่างเลยนะคะ จะมีเล่มนี้ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานรถและเป็นการรับประกันรถจะอยู่ในเล่มเดียวกันแล้วนะคะ นี้จะเป็นเกี่ยวกับใบรับประกันพ่นกันสนิมนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานระบบต่างๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นรถรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel หรือเป็นรุ่นที่มีระบบ ADAS นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ว่าแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคู่มือการใช้งานหน้าจอต่างๆนะคะ ว่าแต่ละรุ่นหน้าจอ 7 นิ้ว รุ่นหน้าจอ 9 นิ้วนะคะ ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันจะไม่เหมือนกันนะคะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะได้คูปองนะคะจำนวน 5 ใบนะคะใบละ800 บาทนะคะ เป็นส่วนลดในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 5 ครั้งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตารางเปลี่ยนถ่ายในแต่ละรอบนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าใช้งานรถเยอะรถน้อยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าใช้งานรถเยอะนะคะ หนูก็แนะนำให้ลูกค้าเข้าตามระยะ 10,000 กิโลนะคะ หรือถ้าเกิดลูกค้าใช้น้อย ก็แนะนำให้เข้าตามระยะ 6 เดือนนะคะ ทุกๆ 6 เดือน หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดลูกค้าครบ 6 เดือนแล้วระยะไมล์ลูกค้ายังไม่ถึง 10,000 กิโลนะคะ ก็คือเข้าตามระยะ 6 เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดไมล์ลูกค้าถึง 10,000 กิโลก่อนนะคะ ก็คือเข้าตาม 10,000 นะคะ อันนี้จะเป็นตารางเปลี่ยนถ่ายในแต่ละรอบนะคะ 6 เดือนแรกหรือ 10,000 กิโลแรกนะคะ ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำมันเครื่องนะคะ ก็มีไส้กรองอากาศเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ 12 เดือนหรือ 20,000 กิโลนะคะ เปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปลี่ยนถ่ายในแต่ละรอบเลยนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะอันนี้จะเป็นสิทธิสะสมของลูกค้านะคะ อันนี้เรียกว่า Isuzu Excellency Club นะคะ ลูกค้าจะต้องเข้าสู่ติดต่อกันครบ 3 ครั้งนะคะ ลูกค้าถึงจะได้ส่วนลดแบตเตอรี่ 800 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าเข้าศูนย์ติดต่อกันสูงสุดถึง 15 ครั้งนะคะ ลูกค้าก็จะได้ส่วนลดทั้งหมดนี้เลยนะคะ อันนี้มันจะมีเงื่อนไขนะถ้าเกิดลูกค้าเข้าศูนย์ติดต่อกันนะคะ ก็คือลูกค้าเข้าศูนย์ติดต่อกันครบ 3 ครั้ง อันนี้มันมีเงื่อนไขก็คือว่า ถ้าลูกค้าเข้าศูนย์ทุกๆ 6 เดือนนะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าไปเข้าเดือนที่ 7 อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะผิดเงื่อนไขของสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็ต้องเข้าให้สม่ำเสมอก็คือทุกๆ 6 เดือน 6 เดือนแต่ถ้าเกิดลูกค้าเข้าใช้ 10,000 กิโลเป็นหลักนะคะ ก็คือทุก 10,000 กิโลนะคะ ถึงจะได้ตามเงื่อนไขนี้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไปต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR code เข้าสู่พื้นที่ใกล้เคียงได้เลยนะคะ อันนี้มันจะเด้งให้เราว่ามีศูนย์ตรงไหนอยู่ใกล้เราบ้างนะคะ อันนี้ก็จะจบในเล่มนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบนัดนะคะ ถ้าเกิดนี้นะคะก็จะมีตรงศูนย์บริการของเรานะคะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถเบื้องต้นทั่วไปให้ฟรี 1 เดือนนะคะ หรือ 1,000 กิโล ก็คือลูกค้าได้เข้าศูนย์วันนี้นะคะ ก็คือเดือนหน้าหรือว่าลูกค้าครบ 1,000 กิโลก่อนที่จะถึงเดือนหน้านะคะ ลูกค้าก็สามารถโทรมานัดหมายได้ที่ 2 เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หนูจะเป็นคนรับนัดหมายโดยตรงเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมานัดหมายกับทางเรานะคะ